จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมานร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการพลังใจครอบครัว สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพผมบุญชัยอิทธิเวช
สวัสดีค่ะดิฉันเสาวลักษณ์อิทธิเวชเราได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งในรายการพลังใจครอบครัวทางสถานีวิทยุชุมชนแห่งนี้ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ เราอยากจะมีส่วนช่วยจรรโลงสังคมในบ้านเราทางด้านครอบครัวให้กำลังใจและสนับสนุนคุณผู้ฟังให้มีครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรงและมีความสุขนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเลี้ยงลูกให้เป็นอนาคตของชาตินะคะ คุณผู้ฟังคะเราควรจะปลูกฝังบุคลิกภาพที่งดงามและถูกต้องให้แก่บุตรหลานของเรานะคะ ซึ่งเขาจะต้องเติบโตขึ้นเป็นคนของสังคมเป็นความหวังของชาติในอนาคต เราจะต้องขยายความคิดและความตั้งใจของเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่นะคะให้กว้างขึ้นจากการที่เราเพียงแต่คิดว่าเราจะเลี้ยงเขาให้เป็นเด็กดีมีงานทำเลี้ยงชีพตนเองได้และมีครอบครัวเท่านั้นก็พอ เราจะต้องตั้งใจเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะว่าเราจะเลี้ยงเขาให้เป็นความหวังของสังคมและเป็นอนาคตของชาติด้วย เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า คุณผู้ฟังคะในสังคมของเรายังต้องการทรัพยากรบุคคลอีกมากมายที่จะมาช่วยกันสร้างสรรค์ความเจริญในด้านต่างๆในอนาคตของชาตินะคะ และอนาคตของชาติจะเป็นอย่างไรถ้าขาดคนที่มีคุณภาพเรามักจะคิดถึงคนที่เฉลียวฉลาดซื่อสัตย์ทำงานอย่างเสียสละอุทิศตนเองเพื่อสังคมใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่ที่เราคิดถึงกันถ้าเราอยากจะเห็นภาพเช่นนั้น เราก็ควรจะปลูกฝังสอนลูกหลานของเราในด้านนั้นตามภาพที่เราอยากจะเห็นในอนาคตให้เขาเป็นคนที่ดีมีคุณธรรมและความรัก พักกันสักครู่นะคะ รับฟังเพลงไพเราะสักเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันค่ะ
ใจที่เคยอ่อนแอเคยพ่ายแพ้ต่อความรู้สึก เหมือนในใจลึกๆนั้นซ่อนอะไรไว้ ซ่อนตัวเองด้วยความชั่วร้ายซ่อนเอาไว้อยู่ภายในใจ ให้เป็นเหมือนทำโจรในตัวของเรา แล้วในใจดวงนี้เอาพระเจ้าเก็บไว้ที่ใด หรือว่าภายในใจไม่มีอีกแล้ว ดังพระองค์ไม่มีความหมายช่างไม่ได้ที่ลืมได้ลง แล้วไปมัวลุ่มหลงในโลกของมาร กลับใจไม่ได้แล้วกลับคืนมาหาพระองค์ อย่าไปมัวลุ่มหลงเดียวจะหลงทาง อะไรที่ซ่อนอยู่ ลบล้างให้ออกไป ให้ภายในใจมีแต่พระเจ้าผู้เดียว กลับใจไม่ได้แล้วกลับคืนมาหาพระองค์ อย่าไปมัวลุ่มหลงเดียวจะหลงทาง อะไรที่ซ่อนอยู่ ลบล้างให้ออกไป ให้ภายในใจมีแต่พระเจ้าผู้เดียว กลับใจไม่ได้แล้วกลับคืนมาหาพระองค์ อย่าไปมัวลุ่มหลงเดียวจะหลงทาง อะไรที่ซ่อนอยู่ ลบล้างให้ออกไป ให้ภายในใจมีแต่พระเจ้าผู้เดียว ให้ภายในใจมีแต่พระองค์ผู้เดียว
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ การเลี้ยงลูกให้เป็นอนาคตของชาตินั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีส่วนนะครับที่จะช่วยกันสร้างสรรค์และจรรโลง สังคมให้ดี กระทบไปถึงประเทศชาติของเราซึ่งก็จะดีไปตามด้วยนะครับ ประการแรกที่อยากจะพูดถึงในที่นี้ก็คือเราทั้งหลายจะต้องคิดถึงความรักนะครับ คือความรักที่จะต้องให้แก่ลูกความรักนี้ไม่ได้หมายถึง การที่เราจะให้หรือเลือกรับแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงว่าเราจะต้องมีส่วนในการแบ่งปันกันและกันด้วยนะครับ ทุกชีวิตนะครับทั้งพ่อแม่ลูกเราทุกคนต้องการความรักทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักที่เราได้เป็นที่รักของคนอื่นหรือการที่เราได้รักคนอื่น ความรักนั้นนะครับก็จะทำให้บุตรหลานของเรานั้นเมื่อได้รับอิทธิพลจากความรักของพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างแล้วนะครับเขาจะมีความอบอุ่นชีวิตเขาจะมีชีวิตชีวามีพลังและเขาจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆต่างๆให้กับสังคมต่อไปได้ในอนาคตนะครับสังคมของเราก็จะเจริญงอกงามด้วยทรัพยากรบุคคลโดยเฉพาะที่เป็นลูกหลานของเรานะครับที่มีประสิทธิภาพซึ่งเขาจะเติบโตมาในอนาคตและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติในที่สุดนะครับ ฉะนั้น คุณผู้ฟังครับถ้าหากเราไม่มีความรักที่จะ ฟูมฟักหรือว่าดูแลเขาอย่างดีพอแล้วนะครับเขาก็อาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นในบรรยากาศของความรัก และถ้าสิ่งที่เขาไม่ได้รับความรักนั่นก็คือความเกลียดชังฉะนั้นเราต้องปลูกฝังความรักนะครับลงไปในชีวิตของเด็กๆ แท้จริงแล้วนะครับอยากจะขอกล่าวว่าแหล่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ก็คือพระเจ้านะครับ เพราะว่าในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก เราสามารถนะครับที่จะรับเอาความรักแท้ซึ่งมาจากพระองค์ได้นะครับ ความรักเนี่ยนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งและเป็นสื่อที่เราทั้งหลายสามารถที่จะมอบให้แก่กันและกัน ความรู้สึกและการแสดงออกนะครับ ไม่สามารถที่จะทดแทนด้วยสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ หรือสิ่งใดๆก็ตามไม่อาจที่จะมาทดแทนความรัก เพราะว่าในสังคมทุกวันนี้นะครับก็มี การแสดงออกที่ไม่ถูกต้องต่อกันและกัน หลายคนก็แล้งน้ำใจนะครับไม่ค่อยที่จะแสดงความรักหรือว่าเอื้ออาทรต่อกันและกัน เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะมาทดแทนเราได้ ฉะนั้นเราจึงจะต้องขนขวายที่จะสร้างความรักให้เกิดขึ้นในครอบครัวโดยเฉพาะถ่ายทอดบุคลิกแห่งความรักของพระเจ้าผ่านพ่อแม่ไปยังเด็กๆนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยการใช้วัตถุสิ่งของ หรือว่าเอาเงินฟาดหัวเด็กๆ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เราทั้งหลายจะต้องสำนึกว่าเราเป็นพ่อแม่จะต้องรับผิดชอบบุตรหลานของเราให้เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศที่มีความรัก ให้เขารู้จักว่าความรักแท้นั้นคืออะไร ความรักคือการปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เพื่อเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่มีคนรักใคร่และเป็นคนที่รักคนอื่นเป็นนะครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า สังคมของเราจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เราอาจจะเห็นมนุษย์คอมพิวเตอร์เดินเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดก็ได้ การตัดสินใจหรือการตัดสินปัญหาก็คงจะอยู่ในลักษณะที่รวดเร็ว รุนแรงและเร่งด่วน ความเมตตาและความออมชอมคงจะหาได้ยากในสังคม ฉะนั้นนะครับจงสละเวลาให้กับบุตรหลานของท่านในวันนี้ แสดงความรักต่อพวกเขาทั้งคำพูดและการกระทำ ก็จะช่วยให้อนาคตของพวกเขา และช่วยให้สังคมของเรามีอนาคตที่สดใส ดังนั้นนะครับ ท่านที่เป็นพ่อแม่ควรจะให้เวลาของลูกๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ถ้ามีได้ทั้งสองอย่างก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะลูกเราจะได้รู้สึกถึงความรักความอบอุ่นที่พ่อแม่ให้ความสนใจและห่วงใยเขา นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่แวดล้อมรั้ว ครอบครัวของเราโดยเฉพาะลูกๆของเรานะครับด้วยความรักนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เวลาที่เรามีอยู่อันน้อยนิดในปัจจุบันนะครับ เราควรจะให้บุตรหลานของเราอย่างเพียงพอนะครับ โดยเฉพาะการเติมเต็มความรักในหัวใจของเขา เราควรจะแสดงความรักความห่วงใยที่มีต่อชีวิตของเขา ให้เขารู้สึกประทับใจ และให้ความรักนั้นตราตรึงในชีวิตของเขายาวนานเป็นวันๆเป็นปีๆและตลอดชีวิตของเขานะครับ และพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ที่จะไม่บ่นต่อว่าไม่จับผิดไม่ดุด่าลูกของตัวเอง เพราะสิ่งนั้นเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ถ้าหากท่านผู้ฟังนะครับ ที่เป็นพ่อแม่ได้ปฏิบัติต่อลูกด้วยความรักเช่นนั้นแล้วนะครับ เชื่อแน่ว่าจะมีผลดีต่อลูก ผลดีต่อสังคม และผลดีต่อประเทศชาติในที่สุดนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับ เราก็มีความหวังในอนาคตของประเทศชาติเราอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้พักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างห หน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคงพระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมาย ให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา
คุณผู้ฟังคะเรากลับมาพูดคุยกันต่อเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ ในปัจจุบันนะคะสังคมของเราเต็มไปด้วยการแข่งขันชิงดีชิงเด่นเห็นแก่ตัวขาดความรักความสามัคคี มีแต่การอิจฉาริษยากันนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะให้เป็นเช่นนี้มากขึ้นในอนาคตหรืออยากจะให้มันลดน้อยลงแล้วเราก็ควรจะปลูกฝังคุณธรรมให้แก่บุตรหลานของเรานะคะ เรามีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้แก่เขาเมื่อเขายังเป็นเด็กอยู่นะคะให้เขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจมีน้ำใจที่ดีต่อกันนะคะความรักในแบบที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ส่วนหนึ่งคือว่าเป็นความรักที่ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว แน่นอนนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างและความสามารถของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างไม่เหมือนกันนะคะซึ่งทำให้เกิดการเปรียบเทียบเกิดการขัดแย้งและเกิดการอิจฉาริษยากันได้ทั้งนี้สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลมาจากความบาปของมนุษย์นะคะ นั้นพ่อแม่นะคะต้องระมัดระวังที่จะไม่ส่งเสริมลูกให้เกิดการแข่งขันกับเพื่อนๆที่โรงเรียนหรือใครก็ตามในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะเช่นเรื่องการแต่งตัวการใช้ สิ่งของต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้ เราอย่าไปส่งเสริมเขาในที่จะแข่งกับเพื่อนๆหรือว่า อวดมั่งอวดมีกันนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับชีวิตของมนุษย์นะคะ คุณผู้ฟังคะในชีวิตจริงในสังคมของเราเราจะพบว่าไม่มีอะไรที่เหมือนกันหมดทุกอย่างย่อมมีแต่ความแตกต่างให้เราได้เปรียบเทียบกันอยู่เสมอ และความขัดแย้งมักจะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะอาจจะก่อให้เกิดความริษยาชิงชังความขุ่นข้องหมองใจ บุตรหลานในครอบครัวของเราถ้าไม่ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการอิจฉาริษยากันในหมู่พี่น้องหรือกับบุคคลอื่นเช่นกับเพื่อนๆฉะนั้นเราจะต้องสอนบุตรหลานของเรานะคะให้เขาเข้าใจว่าทุกคนก็มีเอกลักษณ์ความสามารถเฉพาะตัวมีสิ่งที่แตกต่างกันได้ไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องรู้สึกเก็บกดมีปมด้อยหรือมองโลกในแง่ร้ายนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะที่เราอยากจะพูดถึงด้วยก็คือเรื่องของความสัตย์ซื่อ พ่อแม่อยากจะเห็นลูกมีความจริงใจพูดความจริงบอกความจริงใช่ไหมคะสังคมเราต้องการคนที่ซื่อสัตย์มือสะอาดนะคะเราต้องช่วยกันปลูกฝังความซื่อสัตย์ในชีวิตของบุตรหลานของเราความซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆบางทีเราก็อาจจะมองข้ามไปหรือถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่นเรื่องการพูดปด คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าบุตรหลานของคุณนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบคำถามที่จ้องจับผิดเขา บางครั้งคำถามที่บังคับให้เขาต้องเลือกระหว่างการพูดโกหกกับการพูดความจริง บางทีหรือบ่อยครั้งที่พ่อแม่ก็หัดให้ลูกโกหกโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ตั้งใจ เมื่อโตขึ้นพ่อแม่ก็เปิดโอกาสให้ลูกๆหลอกอีกเพราะเราไม่ยอมรับฟังความจริงจากลูกจึงทำให้เด็กโกหกเพื่อเอาตัวรอดหรือเพื่ออยากจะเอาชนะ ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเราจะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายค่ะ
สายฝนที่ช่ำละออง ท้องฟ้างามสดใส หมู่มวลดอกไม้ เมื่อมองแล้วใจชื่นบาน ทะเลสีครามสดใส แมกไม้นกในนภา ตะวันที่ขอบฟ้า โอ้ใครนะ ช่างสร้างสรรค์ โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ดวงดาวที่ส่องสกาว พร่างพราวในนภา ดวงจันทร์งดงามตา บนฟ้าฟ้า ยามค่ำคืน ลำธารสะอาดใสๆหมู่ปลาที่ว่ายเวียนวน สุขใจเมื่อได้ยน สุขเหลือล้น ในใจฉัน โอ้ใคร ใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ดวงดาวที่ส่องสกาว พร่างพราวในนภา ดวงจันทร์งดงามตา บนฟ้าฟ้ายามค่ำคืน ลำธารสะอาดใสๆหมู่ปลาที่ว่ายเวียนวน สุขใจเมื่อได้ยน สุขละล้น ในใจฉัน โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ โอ้ใครใครใครนะช่างสรรสร้างธรรมชาติงดงามวิไล ผู้นั้นคงเป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างโลกอันงดงาม อยากรู้รู้รู้ว่าใครที่สร้างทุกสิ่งและตัวฉันขึ้นมา ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้นั้นคงเป็น ผู้ทรงฤทธาพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ การที่เราจะเลี้ยงลูกให้เป็นอนาคตที่ดีของชาตินั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองควรจะทำก็คือ ฝึกสอนและปลูกฝังลูกนะครับให้รู้จักที่จะซื่อสัตย์ตั้งแต่เขายังตัวเล็กๆนะครับ พ่อแม่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีโดยไม่พูดโกหกต่อลูกนะครับ พยายามที่จะซื่อสัตย์กับลูกด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็จะได้มีความมั่นใจ ให้เขาได้รู้ว่าเขาเป็นที่ไว้วางใจของพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ควรจะบอกลูกว่า พ่อแม่เชื่อใจเขาว่าเขาจะไม่โกหกและไม่มีเหตุผลอะไรที่ลูกจะต้องหลอกพ่อแม่เพราะพ่อแม่เองก็พร้อมที่จะเชื่อและฟังลูกด้วยความใจกว้างอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ขอให้พูดความจริงกับพ่อแม่เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ครอบครัวเราก็จะมีความมั่นคงมีความเชื่อถือกันและกันผมเองก็อยากจะฝากข้อคิดบางประการให้กับคุณผู้ฟังนะครับว่าการที่บุตรจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากน้อยแค่ไหนก็มาจากผู้ใหญ่โดยตรงนะครับ การที่เด็กจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีเก่งหรือไม่เก่งสวยหรือไม่สวย ก็มาจากการบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ทีละเล็กทีละน้อยที่สะสมเข้าไปในความคิดของลูกนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการยอมรับที่มีต่อชีวิตของเขาแล้วก็จะกลายเป็นความคิดรวบยอดนะครับของชีวิตของเด็กๆถ้ามันเป็นไปในทางบวกนะครับก็จะเป็นที่ชื่นชม เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจความเชื่อมั่น และการแสดงออกที่ดี แต่ถ้าพ่อแม่นะครับดุด่าว่ากล่าวตำหนิติเตียนลูกของตัวเองบ่อยๆ ความเชื่อมั่นในตัวลูกก็จะน้อยลง เกิดความขลาดกลัวและมีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับตามลำดับ แล้วก็ไม่ชอบที่จะตัดสินอะไร มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่าย และทำอะไรก็จะไม่เกิดผลดี คุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับว่า เด็กมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์บ่อยๆเขาก็จะขาดความเชื่อมั่น ดังนั้นนะครับ ถ้าเราจะฝึกเด็กให้มีความเชื่อมั่นพ่อแม่เองก็ต้องหยุดวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของลูกๆเราต้องคอยตักเตือนและแนะนำเขาในทางที่เหมาะสมจะดีกว่านะครับให้โอกาสพวกเขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และที่สำคัญอย่าเปรียบเทียบ ลูกของตัวเองนะครับกับลูกหลานของคนอื่นเพื่อเขาจะไม่ ถูกทำลายความเชื่อมั่นที่มีในตัวเขาเองนะครับขณะนี้นะครับเราได้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับอยากจะฝากข้อคิดจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ไว้ให้กับคุณผู้ฟังข้อความนั้นก็คือว่า ไม้เรียวและคำตักเตือน ก่อให้เกิดปัญญาแต่ถ้าปล่อยเด็กไว้แต่ลำพังจะนำความอับอายมาสู่บิดามารดา สุดท้ายนี้นะครับหากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นข้อเสนอแนะใดๆหรือต้องการที่จะ รับการปรึกษาปัญหาเรื่องครอบครัวท่านสามารถติดต่อกับทางรายการของเราได้นะครับเขียนจดหมายจากหน้าซองถึงรายการพลังใจครอบครัวนะครับ เลขที่307รามคำแหง68แขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ10240วันนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตครอบครัวให้ครอบครัวของคุณผู้ฟังยั่งยืนและมีความสุข มั่นคงตลอดไปนะครับเราทั้งสองต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ